สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะ วันนี้ก็บวกไปนิดหน่อยค่ะ ถ้าใครได้เห็นหน้าเพจของอาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ออกไปจ่ายตลาดค่ะ แล้วก็ออกมาทำเมนูที่ไม่ได้ยากเนาะแต่ว่ามีขั้นตอนนิดหน่อยเนาะก็คือเมนูกระเพาะปลาน้ำแดงสูตรฮ่องเต้นั่นเองนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ บุญนี้ถึงแก่เทวดารักษาข้าบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรและบุคคลทั้งหลายนะคะที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆเนาะเวลาที่เรามีความสุขกับตัวเองมากๆเนี่ยเนาะมันทำให้เราเนี่ยนะคะเข้าใจเนาะว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการหรือว่าจำเป็นและอะไรคือสิ่งที่เราไม่ต้องการไม่จำเป็น แต่ว่าเวลาที่เรามีความทุกข์เราจะแยกไม่ออกค่ะ เพราะอะไรเห็นอะไรมันก็ทุกข์ไปหมด เห็นอะไรมันก็ไม่สบายใจไปหมด มันมันเลยทำให้เรดาร์เสียนะคะ เรดาร์เสีย เช่น บางทีคนเขาหวังดีอย่างเงี้ยนะ ก็ดูไม่ออกว่าเขาหวังดี เรดาร์เสียนะคะ มันเกิดจากอะไร ถ้าคุณอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ขุ่นมัวเนาะ เรดาร์เสียง่ายมากนะคะอ่าสวัสดีคุณเอกชัยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าคุณเอ่อยารู้ยารักชราชชราค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลอ่านผิดอ่านถูกไม่ว่ากันนะคะ ใครอยากให้อาจารย์เปิ้ลขานชื่อถูกเนาะอ่ะก็ลองอพูดลองเขียนมานะคะ ว่าชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
นะคะ
บ้านอยู่ไหนทำอะไรกันอยู่นะคะ
ก็ถือว่า
มีความสุขมีความสบายใจไหมมีความรื่นรมแค่ไหนนะ ก็แชร์ก็แบ่งปันกันออกไปนะ ผ่านประสบการณ์ดีๆผ่านบ้านสายสวรรค์ตรงนี้นะคะ ที่เรามาเจอกันทุกวันยามเช้าค่ะ โมงครึ่งบวกลบเนาะมาเติมเต็มพลังงานมาเติมเต็มความรักมาเติมเต็มความสุขค่ะ มาส่งต่อพลังงานที่ดีเนาะทำให้เราสิ้นซึ่งความเคลือบแคลงหรือว่าลังเลสงสัยใจในตัวเองนะ เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยรักตัวเองทำเพื่อตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรักการเรียนรู้ด้วย สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจเราต้องการ สามารถทำอะไรก็ได้ ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นความฝันของเราเนาะซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ดีไม่มีค่าพอเราอาจจะเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะบางทีเราเรามีความอคติกับตัวเราเนาะก็ทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าในความสัมพันธ์ที่มีอคติเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยอคติแบบนั้นนะอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ขยายพลังจิตเรียกเงินล้านเข้าข้างในนะคะหนึ่งเคลียร์จิตใต้สำนึกที่ขัดขวางความมั่งคั่ง สอง เปิดพลังตัวตนที่คู่ควรกับเงินล้าน สาม ใช้ภาพในใจสร้างสนามพลังดูดซับนะคะ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันเป็นข้อนะวิธีการที่จะสร้างพลังงานภายในเพื่อเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งเนาะหรือว่าไขบัญชีลับของจักรวาลนะคะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยมีความสุขเนาะความสุขความสบายใจอย่างเงี้ยสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็จะมีความสอดคล้องกันกับภายในของเรา ถ้าข้างในเราจนข้างนอกเราก็จน ถ้าเราเป็นคนที่ตะนีขี้เหนียวนะคะ หรือว่ากลัวคนอื่นได้ดีชีวิตเราก็จะไม่ได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆ มีความสุขเยอะค่ะ เวลาที่เรามีความสุขมากเรามีความสุขเยอะเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือชีวิตเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นไปตาม รูปแบบต่างๆที่เราเจออันว่าเกิดมาแล้วจะไม่ทุกข์เนี่ยไม่มีนะคะบางคนบอกว่าพุทธเจ้าเนี่ยคิดลบนะบอกว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมีความทุกข์เราก็มีความสุขแต่ว่าถ้าจะพูดจริงๆโดยพื้นฐานแล้วความทุกข์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของมนุษย์ค่ะเพราะว่าเรามีความทุกข์ทางกายเรามีทางทุกข์ทางใจทุกข์ทางกายเช่นการเจ็บไข้ได้ป่วยการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นการไม่สบายใจก็คือแรงดันแรงปรารถนาที่มันเกิดขึ้นในใจถ้าเราเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงตรงที่ว่ามนุษย์เราเกิดมาก็ล้วนแล้วแต่ทุกข์ค่ะแต่ว่าถ้าเราโมจมปักกับความทุกข์เนี่ยชีวิตเราก็จะไม่มีความก้าวหน้าชีวิตเราก็จะไม่มีความเจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาปรับวิธีการคิดกันว่าคิดยังไงให้มีความสุขคิดยังไงทำให้เรามีความสำราญใจคิดยังไงทำให้เราเนี่ยมีความเบิกบานและมีพลังความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยนะคะอาจชัดเจนในตัวเองยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสามารถที่จะบอกกับตัวเองได้ไหมเป็นตัวตนได้ไหมว่าตัวเราอ่ะต้องการนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่สามารถบอกความต้องการเราไปได้เป็นไปได้ไหมว่าเรายังไม่รู้เรื่องของพลังจิตใต้สำนึกว่าพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยสามารถเสกสามารถบันดาลได้ทุกอย่างสามารถเสกได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นการเสกการสร้างการบันดาลทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนย้อนถึงความชัดเจนตัวเราว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแค่ไหนและเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนก็เกิดจากการขาดความเชื่อว่าเราทำได้เชื่อว่าเราควรได้มาเชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับเราเราต้องสร้างโลกแห่งความเชื่อเราต้องปรับคลื่นจูนคลื่นให้ตรงกับคลื่นความสำเร็จนั่นคือเชื่อว่าเราทำได้อ่ะทุกคนคะเขียนคนละคำค่ะเพื่อปลดล็อกเงินล้านเราทำได้เราทำได้เราทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่เราทำไม่ได้ไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่เราสำเร็จไม่ได้เราเกิดมาเพื่อสำเร็จค่ะเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยากให้ง่ายและทำสิ่งที่ง่ายเนี่ยให้เป็นเรื่องธรรมดากับชีวิตประจำวันอย่าไปคิดว่าอะไรมันยากเพราะว่าเวลาที่ที่เราคิดว่าอะไรมันยากนะคะเวลาเราคิดว่าอะไรมันยากเราก็จะจินตนาการเรื่องนั้นเนี่ยมันยากไปหมดเลยนะคะยากไปหมดนะคะแย่ไปหมดเลยแบบเนี้ยที่เราต้องเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนจินตนาการเชิงบวกของเรานะคะว่าเราสามารถจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นได้อย่างไรเนาะพอเราพลิกแพลงวิธีการคิดพลิกแพลงวิธีการพูดของเราเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะอย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องที่ไม่ต้องการอย่ามัวแต่พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการให้พุ่งพลังไปในสิ่งที่เราต้องการเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงเคลียร์พลังจิตใต้สำนึกที่ขัดขวางการทำงานของเงินล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเคลียร์อิสระแล้วว่าเฮ้ยเรามีอิสระในการที่จะคิดเรามีอิสระในการที่จะพูดเรามีอิสระในการที่ลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มนุษย์คิดขึ้นมาได้มันก็เป็นจริงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มันถึงบอกว่าอย่าเที่ยวไปบอกใครว่าคนนั้นเป็นหนี้อย่าเที่ยวไปบอกใครว่าเดี๋ยวคนนั้นเขาก็เลิกกันหรอกอย่าเที่ยวไปบอกใครว่าใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่าเที่ยวไปบอกใครว่าใครควรมีธุรกิจที่ดีหรือมีธุรกิจที่ไม่ดีอย่าเที่ยวไปบอกใครว่าชีวิตใครควรเป็นยังไงเพราะว่าคำพูดของเรา อาจชี้นำให้คนผู้นั้นที่มีจิตอ่อนแอเนี่ยคิดตามเราแล้วทำให้ชีวิตเขาแย่ตามวิธีการพูดของเราถ้าพูดก็ให้พูดดีค่ะพูดว่าเงินเข้าพูดสุขภาพแข็งแรงพูดว่ามีความรักที่ดีพูดว่าชีวิตราบรื่นแล้วเขาก็จะไปปรุงแต่งความคิดเขาตามคำพูดที่เราชี้นำเพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยมันออกมาจากความคิดนะคะถ้าความคิดลบก็จะพูดถึงเรื่องอุปสรรคพูดถึงเรื่องปัญหานะพูดถึงเรื่องอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นพลังงานลบแล้วไม่รู้ตัวว่าเป็นพลังงานลบจิตใจของเราก็เลยขุ่นมัวค่ะจิตใจขุ่นมัวว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตปราศจากซึ่งความสุขเหมือนจะมีความสุขนะแต่ก็ไม่มีความสุขมันเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนที่พูดมากพูดเยอะเนี่ยนะจิตจะฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านคือมันไม่มีความเป็นสมาธิอะไรแบบเป็นต้นเราก็ต้องมาคอยฝึกตัวฝึกใจทำให้พลังจิตใต้สำนึกของเรานั้นไม่ขัดขวางหรือว่ากีดกั้นการมาของเงินทำใจใสๆทำใจสบายๆเวลาที่เราเห็นว่าใครคิดไม่ดีกับเราเนาะอ่าใครคิดไม่ดีกับเราเนี่ยนะเราก็คิดบวกใส่เขา นะให้มันชัดเจนให้มันตัวเองเนาะให้มันให้มันยอดเยี่ยมไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะกับเราเนี่ยอาจารย์เปิ้ลว่ามองทุกอย่างให้เป็นบทเรียนแล้วก็ใจเย็นกับเหตุการณ์เข้าใจเหตุการณ์แล้วบางทีก็อย่าด่วนผีผามทำอะไรเร็วเกินไปนะคำที่พูดว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอาจารย์เปิ้ลว่าบางทีมันก็ยังได้ผลอยู่นะอ่าสวัสดีพี่สุจิตาค่ะสุริตาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณดีนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่เนาะอาจารย์เปิ้ลขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหญ่ใจบุญนายทุนใจทุกท่านที่วันนี้จะดึงดูดข่าวดีเข้ามาวันนี้มีข่าวดีแน่นอนนะคะอย่าลืมฝากแชร์แบ่งปันไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลด้วยนะไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลเป็นไลฟ์ดีที่มีประโยชน์เนาะใครฟังแล้วเปิดใจนะเป็นดินแดนแห่งความสดใสเป็นดินแดนแห่งการพัฒนาตัวเองถ้าใครเข้ามาฟังแล้วเนี่ยนะคะฟังแล้วพัฒนาตัวเองอาจารย์เปิ้ลว่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากแต่ถ้าฟังแล้วนะคะอคติอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้อะไรนะหรือว่าฟังแล้วแบบมีความต่อต้านว่าไม่รู้จะฟังทำไมไม่รู้จะพูดทำไมอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ไม่ได้เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะมีความสุขเยอะๆค่ะนะสวัสดีพี่พัชราวันค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะขออนุญาตปิดข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเคลียร์จิตใต้สำนึกที่ขัดขวางความมั่งคั่งก็เนี่ยค่ะอคติทั้งหลายการวางตัวการคิดการพูดการทำการอวยพรให้ตัวเองล้วนแล้วแต่เป็นมายาคตินะคะถ้าใครสะสมเรื่องของความคิดบวกเยอะๆนะความคิดบวกเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีจินตนาการเชิงบวกเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลก็จะเป็นคนที่ลำเอียงนะคะอาจารย์เปิ้ลจะเป็นคนคิดบวกเอียงกระเทเล่เลยค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีน้องบอสนะคะพชาสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเวลาที่เราไม่มีอคติกับตัวเองเราเชื่อว่าเราทำได้เราเชื่อว่าเราสำเร็จเราเชื่อว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพเนี่ยพลังภายในของเราก็จะปลดปล่อยออกมาอย่างไร้ขีดจำกัดอาจารย์เปิ้ลจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้คุณทราบว่า มนุษย์นะคะมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด อ่ามนุษย์นะคะมีศักยภาพชีวิตเนี่ยไร้ขีดจำกัดนะเพราะฉะนั้นการไร้ขีดจำกัดของเราเนี่ยนะคะมันก็เป็นการก่อร่างสร้างตัวของตัวเราเป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองเนาะสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ด้วยความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ไม่จัดหรือว่าตัดสินเหตุการณ์มากเกินไปไม่เกลียดไม่ชังมากเกินไปมันจะกลายเป็นคบใครไม่ได้เพราะฉะนั้นคบใครก็ต้องยืดหยุ่นค่ะคบใครก็ต้องยืดหยุ่นนะคะหรือว่าเราก็ต้องยืดหยุ่นให้ตัวเองด้วยความคาดหวังเหมือนกันมันทำให้เราเจ็บนะคะเช่นเราคาดหวังให้คนเนี้ยน่ารักนะเราอยากจะให้เขาดีกับเราอกหักเฉยเลยค่ะเขาไม่ดีกับเราเขาไม่อยากเป็นมิตรกับเราเขาไม่ได้สะออนเรานะคะหรือว่าคุณคาดหวังให้เหตุการณ์มันต้องดีนะมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะคนเราผิดหวังเยอะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าความคาดหวังของเราที่มันสูงเนี่ยมันทำให้เราเจ็บเนี่ยเราอยู่ตรงสบายๆประมาณว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ดีไม่รู้สิคิดอย่างนี้ทีไรมันสมหวังทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นการวางจุดของการคาดหวังเนี่ยในในระดับที่พอดีอ่ะมันเป็นการช่วย save หัวใจค่ะนะเป็นการ save หัวใจมันทำให้เรามีความสุขมันทำให้เราไม่ต้องไปฝากหัวใจไว้กับใครมากเกินไป สิ่งผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเรานะคือเราฝากใจไว้กับคนอื่นเราบอกเขาบอกว่าเขาจะช่วยเราแล้วเขาไม่ช่วยเราเงี้ยก็มีเราอย่าไปฝากใจไว้กับคนอื่นนะเวลาที่เราฝากใจไว้คนอื่นแล้วเราก็ไปบอกว่าเขาผิดนะเขาไม่ดีเขาไม่ช่วยเราเขาไม่บอกเราอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าฝากใจผิดที่อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการการฝากใจผิดที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะผิดหวังอยู่ล่ำไปนะสิ่งที่ปลอดภัย safe ที่สุดคือการฝากใจไว้กับตัวเราเองการพึ่งพาตัวเองเป็นอันดับหนึ่งนะคะเมื่อก่อนอาจารย์เปิ้ลก็รู้สึกแค้นใจนะแบบว่าเราอยากจะพึ่งใครสักคนหนึ่งก็พึ่งไม่ได้เนาะก็นึกโทษคนอื่นค่ะนึกโทษญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทำไมเขาไม่ช่วยเราอะไรเงี้ยแต่พอมานึกถึงคำทำคำหนึ่งนะที่พวกเราทุกคนเคยได้ยินนั่นคือคำว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็เลยแบบเออว่ะมันเป็นเรื่องจริงอะเนาะถึงแม้เราจะพึ่งพาอาศัยกันเราจะรักกันนะสุดท้ายแล้วอะความถูกต้องที่สุดคือการพึ่งพาตัวเองค่ะความถูกต้องที่สุดคือการพึ่งพาตัวเองเพราะฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะเป็นสิ่งที่มันสุดยอดมากๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทิศทางที่ต้องการได้คนที่ไม่พัฒนาตัวเองคนที่ไม่เคยไม่เคยเสาะแสวงหาลงทุนอะไรเพื่อตัวเองไม่เคยซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ไม่เคยซื้อคอร์สเสริมสวยให้ตัวเองไม่เคยพาตัวเองไปท่องเที่ยวไม่เคยทำบุญสร้างกุศลจะเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดแล้วตอนจบก็คือคุณไม่ได้อะไรกลับมาเพราะอะไรคะเพราะคุณเริ่มต้นที่จะรักสิ่งข้างนอกก่อนที่คุณจะรักตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณอยากจะให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้าคุณต้องหันกลับมารักตัวเองก่อนอันดับแรกคือการออกกำลังกายนะคะการซื้อคอร์สเรียนออนไลน์การสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิการให้การแบ่งปันการสละออกการเห็นว่าตัวเองยังมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วปรับเป็นเรื่องที่ดีเราถึงได้ความเจริญก้าวหน้าเราถึงได้การจูนคลื่นที่มันเหมาะสมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจูนคลื่นที่เหมาะสมก็คือข้อที่สองค่ะเปิดพลังตัวตนคู่ควรกับเงินล้านทั้งหมดคืออะไรรู้ไหม เวลาที่เราพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวตนนะอ่าสวัสดีพี่ณัฐนันท์ค่ะเวลาที่เราพัฒนาตัวเองเวลาที่เราพัฒนาตัวตนเนี่ยให้มันมีความรู้ตื่นตื่นเบิกบานเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในของเราก็คือแทนที่เราจะไปปรับข้างนอกเนาะเราเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนี่ยเป็นปรับข้างในทำให้ตัวเรามันเกิดความสดชื่นมันทำให้ตัวเราเกิดความเบิกบานแล้วทั้งหมดที่เราปรับปรุงตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ค่อยสร้างคุณค่าขึ้นมาในตัวเองมันทำให้เรารู้สึกว่าเราคู่ควรนั่นเองนะเคยคิดไหมว่าผู้ชายดีๆคงไม่มองเราหรอกผู้หญิงดีๆคงไม่สนใจเราหรอกความร่ำรวยคงไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอกฉันน่าจะไม่ได้ตำแหน่งนี้หรอกคุณมักจะพูดเหมือนเจียมตัวน่ะว่าคุณมักไม่ควรได้สิ่งที่ดีถามว่าเพราะอะไรข้อที่หนึ่งคุณต้องเลิกคิดอย่างนั้นข้อที่สองการที่คุณคิดว่าคุณดีพอไม่ได้มันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่เติมข้อที่สองนั่นคือการ take action สร้างหลักฐานว่าคุณดีพอนะคะเช่นการลงทุนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองทำบุญสร้างกุศลคุณก็จะเริ่มรู้สึกเฮ้ยฉันดีพอฉันดีพอฉันดีพอแล้วถามว่าความรู้สึกคู่ควรความรู้สึกดีพอใครเป็นคน confirm เราคะเราต้อง confirm ตัวเองนะไม่ใช่ confirm คนอื่นเราต้อง confirm ตัวเองว่าเราอ่ะดีพอแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามา confirm ตัวเองนะคะว่าเราดีพอเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะการดีพอของเราคืออะไรนะคะคือการที่เราเนี่ยต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะให้ให้เราเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะคราวนี้ความดีพอของเราเนี่ยนะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราคู่ควรนั่นเองค่ะอ่ะ ทุกคนเขียนค่ะฉันคู่ควรฉันคู่ควรฉันคู่ควรค่ะสามใช้ภาพในใจสร้างสนามพลังดึงดูดทรัพย์ค่ะใช้ภาพในใจสร้างสนามพลังดึงดูดทรัพย์หมายความว่ายังไง เงินที่คุณเคยได้มากที่สุดรางวัลที่เคยได้รับสูงที่สุดประสบการณ์ที่คุณมีความสุขที่สุดเช่นประสบการณ์ของการแต่งงานประสบการณ์การทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าเออมันเซ็กซ์มัน success น่ะมันดีมันมีค่าพออาจารย์เปิ้ลว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยที่เราจะจัดประสบการณ์ดีๆเหล่านั้นให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นในสามข้อนี้มันเป็นที่สุดยอดมากเลยนะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันทีวิธีการขยายพลังจิตเรียกเงินล้านจากข้างในค่ะหนึ่งเคลียร์จิตใจที่มันกีดขวางเนาะให้เป็นจิตใจที่ใส สองเปิดพลังค่ะเราคู่ควรกับเงินล้านและข้อที่สามภาพในใจอะภาพความสำเร็จเนี่ยที่มีความสุขซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันจะทำให้เรามีจิตที่เบิกบานมันจะทำให้ใจเรางดงามมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องทนทุกข์อยู่กับอะไรบางอย่างเนาะตราบใดที่เรายังปนอยู่กับผู้คนเนี่ยผู้คนรอบตัวเราเนี่ยก็ยังจะมีการลบมีการบวกบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราต้องแข็งแกร่งไม่งอนแง่นคลอนแคลนมีความสว่างสุขแต่ภายในมันทำให้เราเป็นคนที่คู่ควรจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าค่ะและสามข้อนี้คือวิธีการเปิดพลังรับเงินล้านค่ะเราคู่ควรค่ะได้รับเรียบร้อยแล้วเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเขียนสิคะเขียนสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งมหากุศลนะคะอีกไม่กี่วันจะเป็นวันออกพรรษาตักบาตรเทโวรวมถึงโรงทานนะคะบ้านสายสวรรค์ของเรากับโรงทานหอยทอดใครที่ยังไม่ลงขันทำบุญเชิญนะคะ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแล้วนัดเจอกันวันที่สิบเก้าตุลาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะมาเจอกันที่วัดบึงแสงสุขมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะมันมีใจยินดีให้กันกับมหากุศลบุญใหญ่เป็นบุญแค่ไหนแล้วคะที่เราได้มีช่วงเวลาในการสะสมบุญบารมีสะสมทั้งภายในนะศีลสมาธิวิปัสสนาสติสะสมภายนอกนะคะดึงดูดเงินเข้ามาในการสร้างสมบุญบารมีเนาะและอาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สดีๆแนะนำด้วยนะคะชื่อว่า Master Class พลังเงินด่วน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะยี่สิบบททรงพลังได้คอร์สด้วยนะคะได้ทำบุญด้วยนะคะก็ทัก inbox มาเพื่อเรียนเลยนะคะอยู่ในราคาโปรโมชั่นนะคะรีบ F ก่อนที่ชาร์จโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้านะคะก็เป็นเรื่องราวดีที่มาแบ่งปันเนาะส่วนใครชอบไลฟ์อาจารย์เปิ้ลเห็นว่าอู้อาจารย์เปิ้ลดีจังเลยมาไลฟ์ฟังทุกวันอยากจะเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลก็ไม่ขัดศรัทธาค่ะยินดีรับน้ำใจจากคุณนะคะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดแบงก์กรุงเทพค่ะเดี๋ยวยังไงอาจารย์เปิ้ลโพสต์ทั้งเลขบัญชีทำบุญบัญชีกาแฟไว้ที่หน้าเพจของอาจารย์เปิ้ลนะคะมีคอนเทนต์อะไรดีก็แชร์แบ่งปันกันไปแล้วนะคะและแน่นอนหนังสือดีเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะพลังคำพูดสามร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วเป็นหนังสือพิมพ์สีทั้งเล่มค่ะ อ่านะคะเป็นหนังสือพิมพ์สีทั้งเล่มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะวันนี้บอกกับตัวเองค่ะฉันคู่ควรกับเงินล้านฉันคู่ควรกับเงินล้านฉันคู่ควรกับเงินล้านค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สดใสนะสดชื่นแจ่มใสพลังบอกรักตัวเองค่ะมีความสุขกับตัวเองนะคะสิ่งต่างๆจะได้ดึงดูดเข้ามาเนาะอ่ายอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากค่ะสวัสดีพี่แก้วก้าวสวัสดีพี่นัตตี้นัตตี้ค่ะนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นไลฟ์สั้นนะที่จะมาส่งต่อพลังนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลมีภารกิจเนาะ ภายในวันนี้พรุ่งนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลจะ ไปซื้อของนะของแห้งสำหรับการทำโรงทานเช่นแป้งเนาะพี่ซินดี้เป็นเจ้าภาพนะน้ำมันน้ำมันน่าจะลังละห้าร้อยบาทเนาะลังนึงก็น่าจะมีสิบสองขวดใครจะเป็นเจ้าภาพน้ำมันเชิญได้นะคะลังละห้าร้อยบาทหรือตามจิตศรัทธาแล้วก็จะเป็นพวกซีอิ๊วน้ำตาลน้ำส้มสายชูนะคะซอสพริกนะน้ำจิ้มไก่อะไรแบบนี้นะคะก็จะเอามาทำโรงทานหอยทอดเนาะแล้ววันที่สิบแปดตุลาคมก็จะเป็นการซื้อของสดพวกถั่วงอกไข่นะคะแล้วก็หอยเนาะหอยสามสิบกิโล สามพันเก้าร้อย แล้วก็มีแก๊สนะที่ต้องสั่งในวันนั้นด้วยเพราะฉะนั้นใครจะลงขันทำบุญเป็นแม่งานเชิญได้เลยค่ะเวลคัมค่ะยินดีต้อนรับเนาะวันนี้เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องใครฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลแล้วมีความสุข ใครฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลแล้วอารมณ์ดี นะให้เขียนว่าติดตามตอนต่อไปค่ะแล้วก็ฝากแชร์แบ่งปันด้วยนะคะไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลก็จะถูกลบทุกหนึ่งเดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตามอาจารย์เปิ้ลทาง YouTube แล้วก็ตามอาจารย์เปิ้ลทาง TikTok นะคะแล้ววันนี้อาจารย์เปิ้ลขออนุญาตไปปฏิบัติงานบุญเอาบุญบารมีทั้งหมดส่งถึงพวกเราทุกคนนะคะวันนี้เมนูบุญของเรากระเพาะปลาน้ำแดงค่ะสาธุสาธุสาธุแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ